เช็ดน้ำตาเสียก่อน เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าจะคิดว่าฉันรังแกแม่ออน
ขอบคุณเจ้าค่ะ
แล้วเหตุใด แม่ออนถึงมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว
ฉันว่า ฉันจะออกมาหาที่อยู่เจ้าค่ะ
ทางเรือนจำปาไล่แม่ออนออกมาหรือ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ ฉันหนีออกมาเอง หม่อมทศก็รู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันยังอยู่ แม่นายกับคุณหลวงต้องทะเลาะกันแน่ ฉันก็เลยคิดว่าฉันอยากจะออกมาหาที่อยู่เจ้าค่ะ แต่ว่า พอออกมาแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเจ้าค่ะ